สวัสดีครับ สวัสดีชาวสมาชิกครอบครัว 45 OVER ทุกท่านครับผมก็เมื่อคืนนี้ก็เป็นผลที่ดีนะ ถือว่าเอาคืนได้อิ่มไป 3 ไม้เลย ก็วันนี้นะครับไปฟุตบอลสวีเดนดิวิชั่น 3 นะครับ คู่ระหว่างอันเจรัต BK นะ เปิดบ้านรับการมาเยือนนอร์ทวาแลนด์ FF นะครับ คู่นี้ที่ผมเลือกมาก็เพราะว่าด้วยราคาล้วนๆเลยด้วยราคาล้วนๆเลย เพราะว่าผมจับราคามันมานานแล้ว คู่นี้เนี่ยราคาเนี่ยเปิดมาเนี่ยเป็นฝ่ายเจ้าบ้านนะ ในหน้าหลักของไทยสกอร์เนี่ย เป็นฝ่ายเจ้าบ้านต่อ1ลูกนะ เจ้าบ้านต่อ1ลูก จ่ายน้ำ 0.86 ให้รอง 0.84 และให้ราคาพูเจ้าบ้านชนะ 1.48 และพูเสมอ 4.05 และให้พูหลังบ้าน 4.40 ส่วนสูงต่ำเนี่ยยืนพื้นอยู่ที่ 3 ลูกนะ จ่ายสูง 0.81 จ่ายต่ำ 0.89 และราคาปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ขยับไหลเป็นลูกควบลูกครึ่งและจ่าย 0.88 และให้รอง 0.82 และสูงต่ำก็อยู่ที่ 3 ลูกนิ่งๆนะจ่าย 0.81 เหมือนเดิม ก็รองก็เหมือนเดิมเหมือนกัน 89 ส่วนภูให้เจ้าบ้านชนะ 1.37 และภูเสมอเนี่ยไป 4.30 และก็ภูหลังบ้านให้ชนะ 5.30 ถ้าเราดูลักษณะจากภูตรงนี้แล้วเนี่ยเจ้าเริ่มให้ความสำคัญกับอันเจรัต BK เต็มตัวแล้วนะครับ ก็ทีนี้นะผมมาดูนะ อันเจรัต BK เนี่ย ลีกเนี่ยเพิ่งเตะได้ไม่กี่นัดหรอกเตะไปทั้งหมด3นัดชนะ2เสมอ1ได้7เสีย2นะ เก็บ6แต้มรั้งอันดับ4ส่วนนอตวันแลนด์ FF เนี่ยเตะไป3นัดเหมือนกันชนะ1ไม่เสมอแพ้2ได้3เสีย6เก็บได้3แต้มยังอยู่อันดับที่11คู่นี้เนี่ย ถ้าผมมองดูจากตั้งแต่ปี 2020 นะถือว่าอันเจเลต BK เล่นในบ้านถือว่าเล่นได้ดีมาก แต่ที่ผมไล่มาเอาปีนี้ดีกว่าตั้งแต่เดือน 5 เลยนะ ของปี 2021 เนี่ย อันเจเลต BK เนี่ยเปิดบ้านถือว่าเปิดบ้านไม่สวยนะ มันแพ้โกติออสไป 0-1 แต่หลังจาก นัดนั้นเป็นต้นมา2นัดล่าสุดเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะชนะ 3-0 ออกไปเยือนวันเนอร์ชนะ 4-1 ก็มีสกอร์ครึ่งแรก2นัดเลยติดๆกันเลยส่วนนอตวันแลนด์เนี่ย3นัดของมันเนี่ย มีประตูครึ่งแรกทั้งหมด2นัดนะไม่มีอยู่ครึ่งแรกอยู่นัดหนึ่งคือมันเล่นในบ้านเจอคาสเซนยูไนเต็ด BK แพ้ไป 0-1 แต่2นัดที่ผมบอกไป ของมันเนี่ยออกไปเยือนสคอปเด้เนี่ยโดนครึ่งแรกเหมือนเดิมแล้วก็ออกไปเยือนลิงโคปิ้งก็โดนครึ่งแรกเหมือนกัน ก็ยิงได้แล้วก็เสียได้ซึ่งผมมองว่าลักษณะตรงนี้ น่าจะมีประตูให้เราเห็นอย่างน้อย2เมตรเป็นขั้นต่ำนะ และผมได้ไปไล่ดูราคาของแบต365นะแบต365เนี่ยแฮนดิแคปเนี่ยยืนพื้นที่ครึ่งครบลูกนะจ่าย 0.88 ให้ลอง 0.93 และล่าสุดเนี่ยกระโดดไปลูกควบลูกครึ่งจ่าย 0.83 และให้ลอง 1.98 และราคาพูเนี่ย ราคาพูครึ่งควบลูกของราคาเปิดของแบต365เนี่ยจาก 1.67 เนี่ยก็เป็นราคาที่เจ้าบ้านเอาชนะไปได้นะแล้วก็พูเสมอเนี่ย 4.00 และพูหลังบ้านชนะ 0และแบตราคาปัจจุบันราคาสดๆปัจจุบันเลยตอนนี้แบตขยับให้เจ้าบ้านชนะ 1.33 แล้วครับ แล้วก็พูเนี่ยขยับไป 4.75 และพูเสมอเนี่ย และให้น็อตวันเลนชนะไป 6.50 ซึ่งมัน ถ้าเราเปรียบกันจริงๆอ่ะหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะสำหรับคู่นี้มันต้องมีอะไรบางอย่างนะ ผมคิดว่าเจ้าให้ความสำคัญกับอันเจเลตบีเคเต็มตัวแล้วแหละตอนนี้อยู่ที่ว่ามันจะทุบได้หรือไม่แต่ผมมองว่าด้วยเรทราคาและแบกราคาถึงขนาดนี้ผมว่าเจ้าบ้านทุบได้แน่นอนครับสำหรับเรทราคานี้ และราคาสูงต่ำเนี่ย ของแบต365น่ะยืนพื้นอยู่ที่3ลูกนะจ่ายสูง 0.78 จ่ายรองน้ำล้นและปัจจุบันอยู่ที่ 0.85 ให้รอง 0.95 ราคาของบริษัทต่างๆที่ผมไล่ดูเนี่ย ที่ผมดูนะของ188แบต12แบตซาโบแบตแล้วก็บีวินเลยนี่นะ ทุกอย่างเฉลี่ยค่าอยู่ที่3ลูกจ่ายน้ำแห้งหมด ค่าเฉลี่ยที่3ลูกจ่ายน้ำแห้งหมดมีบีวินเนี่ยยังมี 2.5 จ่ายสูง 0.55 คิดดูดิ ซึ่งผมมองว่าลักษณะการจ่ายตรงนี้นะ ผมว่ามันชักจะยังไงของบอลของคู่นี้นะผมว่าเจ้าบ้านเอาเรื่องอยู่นะครับผมว่าเจ้าบ้านน่าจะเอาเรื่องเลยแล้วก็ สูงแรกวันนี้เนี่ยที่เปิดมาเนี่ย สกอร์สูงครึ่งแรกเนี่ยเปิดมาลูกควบลูกครึ่งยืนพื้นนะ จ่าย 0.88 จ่ายรอง 0.82 ซึ่งการจ่ายตรงนี้ของมันเนี่ย ซึ่งผมมองว่าเราน่าจะมีให้เห็นตั้งแต่ครึ่งแรกเป็นครึ่งแรกแน่นอนนะครับ ถ้าดูจุดราคาตรงนี้แล้วเนี่ยส่วนแฮนดิแคปเนี่ย แฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยก็เป็นฝ่ายอันเจลบีเคนะแบกราคาครึ่งลูกจ่ายน้ำล้นนะ ให้ลง 0.69 และปัจจุบันเนี่ย มาเหลือต่อครึ่งลูกจ่าย 0.89 และให้ลอง 0.81 ซึ่งด้วยการแบกราคาไม่ขาดตรงนี้เนี่ยซึ่งผมมองว่ามันเองก็ไม่ใช่งานง่ายของอันเจลบีเคนะผมบอกเลยไม่ใช่งานง่ายนะ เพราะว่าน็อตวัตเลน FF เนี่ยเวลามันออกไปเยือนนะมันก็ยิงคู่แข่งได้เหมือนกันนะตามสถิติแล้วอะ ซึ่งผมมองว่าตรงนี้ มีประตูให้เราเห็นอย่างชัดเจนเลยครับคู่นี้ต้องมีประตูให้เราเห็นอย่างชัดเจนเลย เพราะว่าราคาของแฮนดิแคปเนี่ย จาก ครึ่งครบลูกไหลไป1ลูกไหลเป็นลูกควบลูกครึ่ง และลูกควบลูกครึ่งเนี่ยจ่ายน้อยกว่า1ลูกอีกผมจะให้ราคาน้ำนะที่ผมเจาะลึกเข้าไปดูอ่ะซึ่งผมมองว่าเจ้าให้ความสำคัญกับอันเจลบีเคเต็มตัวเลยละคู่นี้อยู่ที่ว่ามันจะทำได้ไหมแต่ผม มั่นใจด้วยเรทราคาพูต่างๆเนี่ยผมมั่นใจว่าเจ้าบ้านทุบได้นะครับ ก็วันนี้นะครับไปฟุตบอลสวีเดนดิวิชั่น3นะเตะเวลา1 ทุ่มนะครับผม คู่ระหว่างอันเจลบีเคเปิดบ้านรับการมาเยือนน็อตวัตเล่น FF นะครับ ถ้าครึ่งแรกไม่มาตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับ ส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มก็ @45over ที่เดียวเท่านั้น @45over ที่เดียวเท่านั้น รับรองกลุ่มนี้ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนครับ และยังได้เนื้อหาความรู้ ทุกอย่างจากพี่ๆเสือทุกๆคน ก็สุดท้ายนี้ขอให้โชคดีครับผม สวัสดีครับ